ทุกๆย่างก้าวของชีวิตเนาะทุกวินาทีเลยด้วยซ้ำอ่ะเรามีการตัดสินใจอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยคำถามคือไอ้เวลาเราต้องตัดสินใจเนี่ยเราใช้อะไรมาเป็นเกณฑ์ชมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยรวมทั้งเราสองคนด้วยนะคะเราใช้อารมณ์ซะเยอะนะคะในประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาของเรา ผลของการตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยอารมณ์เนี่ยบางทีมันก็ส่งผลที่แบบ ฝังลึกลงไปอ่ะชมพู่ยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะจริงๆชมพู่มีลูก3คนใช่ไหมคะบางครั้งเนี่ยแบบลูกทะเลาะกันกลับมาจากโรงเรียนแล้วงอแงโอ๊ยหยุดได้ไหมอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบเราก็แบบเผลอตวาดลูกไปนะคะเราก็แบบมาอ่านบทความนึงเจอการที่เราเนี่ยใช้อารมณ์กับคนที่เรารักหรือสิ่งที่เรากำลังจะตัดสินใจเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราเนี่ยแบบตอกตะปูลงไปบนกำแพงอะค่ะพอเราตอกไปแล้วเนี่ยแล้วเราแบบมีสติละเราไปเอาค้อนเนี่ยถอนตะปูออกมาเราจะพบความจริงว่ากำแพงอะมันเป็นรูไปแล้วนะคะ มันไม่เหมือนเดิมแล้วเรื่องบางเรื่องเนี่ยพอเราตัดสินใจด้วยอารมณ์ไปอะแล้วมันพลาดแล้วมันพลาดเลย
ในชีวิตเราก็ตัดสินใจมาหลายเรื่องนะมันก็มีทั้งล้มเหลวแล้วก็มีทั้งโอเคทั้งดีมากๆด้วยนะครับ ถ้าถามถึงอันไหนที่ล้มเหลวก็ยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของการลงทุน มันเป็นเพราะว่าเรา ด่วนตัดสินใจเกินไปนะครับและที่สำคัญไปตัดสินใจบนความไว้วางใจนะครับคนที่มาชวนเราลงทุนทำธุรกิจเนี่ย เราไว้ใจเขามากนะครับ ก็เลยไม่ได้ศึกษาอะไรเลย นะครับด้วยอารมณ์ล้วนๆไว้ใจเชื่อใจ ลงเจ๊ง <laughs> มันเลยปรากฏออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับโอ้โหเจ็บหนักเลยตอนนั้น เป็นบทเรียนกับเราเลยว่าการตัดสินใจเนี่ย เราอย่าไปเอาความไว้วางใจเนี่ยมานำเราต้องเอาเหตุผลต้องเอาข้อมูลต้องศึกษาก่อน
จริงๆต้องบอกว่าตอนแรกแน่นอนเราเป็นมนุษย์นะคะเราก็เสียดายก่อนอย่างแรก <laughs> ไม่โกหกเนาะก็เสียดายตังค์มันเยอะอะไรเงี้ยนะคะเราก็แบบ ทำไมแบบไม่มาคุยกันก่อนแบบจะได้แบบช่วยกันไต่ตองอะไรเงี้ยแต่แน่นอนว่าคำถามถัดมาคือแล้วเราซัดลงไปอะ ประโยชน์ที่ได้กลับมามีอย่างเดียวเลยนะคะคือแค่สะใจ กับสิ่งที่เรารับรู้ นอกนั้นเนี่ยคือแย่หมดเลยอะรวมทั้งตัวเขาก็แบบ คู่ชีวิตเราอะถ้าเขาแบบ ลำพังเขารู้แล้วเขาตัดสินใจกล้ามาบอกเรามันก็ suffer อยู่แล้วมันก็แบบ แย่พออยู่แล้วเนาะแล้วพอเขามาบอกเราแล้วเรายังแบบซัดกลับอีกชมพู่ว่า ไม่สมควรจะเป็นคู่ชีวิตที่ดีนะในมุมมองชมพู่ชมพู่รู้สึกว่าก็ขอแค่เรายังมีชีวิตอยู่เรายังอยู่ด้วยกันเรายังแบบ สู้ไปด้วยกันมันก็รอดได้ค่ะแล้วทุกวันนี้มันก็รอดจริงๆ
จริงๆแล้วเนี่ยมันสำคัญนะครับที่เราต้องตัดสินใจหลายคนน่ะ มัวแต่แบบลังเล ลังเลกลัวพลาดนะครับผมอยากจะบอกเลยว่าคนที่ไม่เคยพลาดก็คือคนที่ไม่เคยตัดสินใจนั่นเอง และการตัดสินใจนะครับถึงแม้พลาดมันยังสอนเราได้แต่การกลัวพลาดไม่เคยสอนอะไรเรา นะครับชีวิตเราจะมีทักษะมากขึ้นมากขึ้นในการตัดสินใจหลังจากที่เราตัดสินใจมากเข้ามากเข้า ผมอยากจะขอแชร์เป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับว่าในการตัดสินใจที่จะนำพาไปสู่การตัดสินใจที่ดี มันน่าจะมีประมาณสัก3อย่างนะครับอย่างแรกเนี่ยเราต้องให้เวลากับมัน นะครับ อย่าด่วนตัดสินใจอย่าผลีผลามนะครับและอย่างที่2เราควรจะต้องใช้เหตุผล ให้เหนือจากอารมณ์นะครับเก็บข้อมูลศึกษาให้รอบคอบและ3ก็คือเราก็ต้องคิดถึง สิ่งที่จะตามมาด้วยจากการที่เราตัดสินใจ
ที่สำคัญนะคะไม่ว่าเราจะตัดสินใจยังไงนะคะขอให้ทุกการตัดสินใจนั้นน่ะเมื่อเรามองย้อนกลับมาแล้วเนี่ย เราจะภูมิใจแล้วเราจะไม่เสียใจกับมันค่ะ
อยากจะเป็นกำลังใจนะครับให้กับคนที่อาจจะตัดสินใจไปละนะครับแล้วมันก็เป็นการตัดสินใจที่พลาดไป นะครับอยากจะบอกว่าให้ตั้งใจกับมันครับ ผ่านมันไปให้ได้นะครับและการตัดสินใจรอบต่อไปจะดีขึ้นแน่นอน
ค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการตัดสินใจนะคะแล้วก็เคารพการตัดสินใจของตัวเองด้วยค่ะ